สปอย มีสปอย เดือนเลย มีสปอย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอุ่นนะ เป็นช่วงเวลาที่รอของทางบ้าน
ได้ ตรงนี้
อยากได้อันนี้
บ้านเพื่อนผมครับ แล้วก็ค่อยคิดมา
อันนี้สองสามอันนี้
อะไรอันนี้ เฮ้ย
จริงเหรอ
น่ารัก
เธออยากชอบเอ้ยเธอชอบเหรอ
สีฟ้า สีฟ้าพอดีเลย
จำครึ่งหนึ่งนะครับ
ซื้อเลยซื้อเลย
ก็โอนซ้ำอ่ะ
กล่องที่สอง
อุ้ย อุ้ยน่ารัก
อุ้ย ไม่ใช่ หนึ่งสองสาม อุ้ย
เฮ้ย ตัวนี้สีขาว
เออ ยังได้อยู่ ก็โอเค
สตอม
ไม่เสียใจ The Monster X Mark ใช่ไหม จะได้ไหน แถวนี้มีสีดำ แถวนี้มีสีเทา แถวนี้มีสีฟ้า ฝั่งนี้ยังไม่มี
นี่หนึ่งสอง สามสี่
โอเค
เฮ้ย
กล่องต่อ
เฮ้ย
อุ้ย
น่ารักสีแดง
<laughs> นี่
อ๋อ
จะได้อันที่เขาอยากได้หมดเลย
กองสุดท้ายกองสุดท้าย อุ้ย
น้องส้ม
น่ารัก
เธอได้แถวนี้หมดเลย สมมติว่าตอนที่เขาสุ่มใช่ป่ะเขาได้แถวนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ใช่ป่ะ
อืม
ส่วนเธอได้อันนี้ อันนี้ อันนี้
เออ
ฝั่งนี้หมดเลย อีก
เดี๋ยวฝั่งนี้ไม่มีเลย
เหลือฝั่งนี้ไม่มีเลยสักอัน